โอเคนะครับนี่ก็เป็นการเช็คยอดค่าโทรศัพท์ในมือถือของเรานะครับผมใช้เป็นซิม AIS นะครับยอดเงินมีอยู่ที่ 4,025 บาท.28 สตางค์นะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตวิธีการหาเงินค่าโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าเป็นการเติมเงินมือถือนั่นเองการเติมเงินมือถือเนี่ยเติมได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับเอาไว้ใช้ในส่วนของการสมัครอินเทอร์เน็ตหรือว่าค่าโทรต่างๆได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนะครับตอนนี้นะครับผู้ติดตามนะครับก็ถึง 120,000 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินค่าโทรศัพท์กันเลยนะครับว่าจะทำรูปแบบไหนนะครับแล้วก็ได้เงินจริงหรือเปล่ามีหลักฐานให้ดูด้วยวันนี้นะครับโอเคนะครับแอปที่จะมาอัปเดตก็เป็นแอป Casin นะครับหรือว่าแอปอ่านข่าวนั่นเองนะครับในส่วนของ Android นะครับจะชื่อ Casin นะครับในส่วนของ iOS จะชื่อ BuzzMat นะครับตามรูปที่ผมขึ้นไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับก็ให้เรากดไปตรงคำว่าฉันนะ แล้วก็จะมีคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับก็ให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook ของเราได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้ เมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราดูที่ด้านหน้าตรงนี้ มันจะมีในส่วนของการใส่รหัสเชิญนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถมาใส่รหัสเชิญได้จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับในส่วนของรหัสเชิญนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็กรอกรหัสที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับหรือจะดูที่ช่องคอมเมนต์ก็ได้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สมัครแล้วนะครับเล่นอยู่แล้วเนี่ยสามารถนำรหัสของตัวเองเนี่ยมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะบอกให้คนอื่นเนี่ยกรอกของเราต่อได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับแอปนี้นะครับทำงานเกี่ยวกับการอ่านข่าวตอบแบบสอบถามนะครับแล้วก็มีในส่วนของการชวนเพื่อนด้วยนั่นเองสำหรับคนที่ไม่เก่งการชวนเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็สามารถเล่นด้วยตัวเองได้นะครับถอนเองได้เลยนะครับเรามาดูที่หน้าหลักนะครับหน้าหลักของแอปนะครับผมก็จะเป็นข่าวทั่วไปนะครับให้เราเข้าไปอ่านข่าวนะครับผมข่าวไหนก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันปรับกฎใหม่หรือยังนะครับในส่วนของการอ่านข่าวในแต่ละวันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาจำกัดอยู่ที่150 ครั้งต่อวันสำหรับการอ่านข่าวนะครับ วิธีอ่านก็ง่ายๆเลยเลือกข่าวไหนข่าวหนึ่งกดเข้าไปนะครับสังเกตด้านล่างซ้ายนะครับจะมีจำนวนเหรียญอยู่ที่20 เหรียญนะครับ การอ่านข่าวนะครับตอนนี้นะครับคะแนนเนี่ยมันน้อยลงมากๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ50คะแนนนะครับผม เขาได้ออกกฎในส่วนของการอ่านข่าวมาแล้วนะครับว่าการนับเหรียญเนี่ยขึ้นจากอะไรนะครับเราสามารถติดตามข่าวสารและการอ่านข่าวได้เลยนะครับ นี่นะฮะก็ให้ขีดสีส้มเนี่ยมันเต็มวงกลมนะครับแล้วเราก็ถึงจะได้รับคะแนนนะเพื่อนๆลองเข้ามาอ่านดูได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูยอดฮิตนะครับตรงยอดฮิตนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการพูดคุยอันดับบทความล่าสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเมนูการชวนเพื่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะชวนหรือว่าไม่ชวนก็ได้นะครับ ในส่วนของการเล่นแอปนี้นะครับ การที่เราชวนเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนเร็วขึ้น ได้ถอนเงินเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ วิธีการชวนเพื่อนก็ง่าย ๆเลยนะครับนี่ฮะคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับคำเชิญใหม่ของคุณนะครับ แต่ละคนเนี่ยคุณจะได้รับ 30,000 เหรียญเลยนะครับ ก็คือ 30,000 คะแนนนะครับ ไม่ใช่เหรียญดอลลาร์นะครับ เป็นเหรียญคะแนนนะ ก็มีรหัสโค้ดของเราตรงนี้นะครับ เราสามารถเชิญได้นะครับนี่วิธีการเชิญก็ตามนี้นะครับเขามีวิธีการเชิญบอกนะครับว่าเราจะได้คะแนนอย่างไรนะครับ ต้องเชิญแบบไหนนะครับ การเชิญนะครับ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องเชิญเพื่อนที่เรารู้จักคนที่เราสนิทใน Facebook นะครับ ตรงนี้เราแชร์เชิญใครก็ได้ในโลกนะครับ แชร์ใครก็ได้นะครับ เราจะแชร์ลิงก์โดยตรงก็ได้หรือว่า แคปรูปภาพนะครับ เขียนข้อความนะครับ แปะลิงก์แปะรหัสโค้ดของเราแชร์ลงไป หรือจะทำคลิปสอนเกี่ยวกับวิธีการใช้งานลงบน YouTube Facebook อะไรต่างๆเนี่ยลงได้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็มีการกดรับคะแนนเพิ่มนะครับ จากกล่องสมบัตินะกดรับได้เลย ส่วนด้านบนนะครับก็จะมี 100 คะแนนด้านบนขวามือเนี่ยกดรับคะแนนได้ทุก 1 ชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับให้เรามาดูที่หัวข้อเสนอตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คอินในแต่ละวันนะครับ 1-7 วันนะครับ เราสามารถกดเช็คอินรับคะแนนเพิ่มได้ ต่อมานะครับเป็นโบนัสจำกัดเวลานะครับ ตรงนี้อีเวนต์นะเป็นอีเวนต์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับผมแล้วก็โบนัสประจำวันนะครับเนี่ยเข้าไปเล่นได้เลย ตรงหน้านี้นะครับ ผมไม่เคยเข้าไปเล่นเลยนะครับ เพื่อนๆเคยเล่นก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับ ว่ามันได้รูปแบบไหนนะครับ ต่อมานะครับผมดูที่คำว่าฉันนะครับ ตรงฉันเนี่ยมันก็จะแสดงในส่วนของหน้ายอดคะแนนของเรานะครับ ว่าเรามีกี่คะแนนนะครับ แล้วก็ช่องทางการถอนเงินนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกไว้เลยนะครับ 2,500 คอยเท่ากับ 1 บาทนะครับ เราก็สามารถคำนวณดูได้นะครับว่าเรามีกี่คะแนนนะครับ จะเป็นเงินกี่บาทนะครับ ให้เรากดคำว่าถอนเงิน โอเคนะครับ เรามาดูที่หน้าตาการถอนเงินนะครับ แอปนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาให้ถอนผ่านบัญชีธนาคารได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเขาได้ ปิดระงับการถอนผ่านธนาคารไปแล้วนะครับ ช่องทางที่ถอนได้ก็คือ PayPal นะครับ แล้วก็ค่าโทรศัพท์มือถือนะครับผม PayPal นะครับถอนได้ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ 250,000 คะแนนนะครับ ถอนสูงสุดอยู่ที่ 200 บาทนะครับ คะแนนที่ใช้ก็คือ 500,000 คะแนนตามตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปเกี่ยวกับแอปนี้นะครับ เป็นคลิปเก่าที่ผมลงไปเกี่ยวกับการถอนเงินธนาคารนะครับ กรุณานะครับติดตามอัปเดตข่าวด้วยนะครับเพราะว่าผมได้อัปเดตบ่อยมากเกี่ยวกับแอปนี้นะครับเกี่ยวกับการถอนเงินช่องทางการถอนต่างๆผมลงคลิปบ่อยมากนะครับเพื่อที่จะอัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่าแอปเนี่ยมันทำงานแบบไหนแล้วก็ยังถอนเงินได้อยู่หรือเปล่านะครับโอเคนะครับ สำหรับค่าโทรศัพท์นะครับเราสามารถถอนได้เลยนะครับถ้าเรามีคะแนนครบขั้นต่ำอยู่ที่500 บาทนะครับ1,250,000 คะแนนสำหรับการถอนเงิน500นะครับ2,500,000 คะแนนเท่ากับ 1,000 บาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ ถอนเข้าซิมได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับเราใช้เบอร์ไหนเราก็กรอกลงไปแค่นั้นเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู ค่าโทรศัพท์นะครับ 1,000 บาทนะครับผมใช้คะแนนอยู่ที่2.5 ล้าน ผู้ให้บริการ AIS นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ DTAC นะครับ My by Cat นะครับ True Move นะครับผมนี่ฮะเราสามารถเลือกได้เลยว่าซิมของเราเนี่ยเป็นเครือข่ายอะไรนะครับเราก็เลือกไปจากนั้นนะครับเราก็กรอกเบอร์ของเราลงไปนะครับโดยที่ไม่ต้องกรอกศูนย์นำหน้านะกรอกแค่9ตัวนะครับบวก66เนี่ยแทนเลข0ของเราเรียบร้อยเมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรวจสอบให้ดีว่าทั้ง2ช่องเนี่ย เบอร์เหมือนกันหรือเปล่าถ้าเหมือนกันแล้วก็กดส่ง แล้วก็ไปที่ตรวจสอบ โอเคนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นประวัติการแลกเงินทั้งหมดนะครับที่เราเคยถอนออกจากแอป Cashin นะครับผมก็ได้ถอนทั้ง PayPal ธนาคารนะครับแล้วก็ค่าโทรศัพท์วิธีการดูค่าโทรนะครับก็ดูตรงนี้ดูรายละเอียดการแลกรับค่าโทรนะครับกดเข้าไป ตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่าโทรที่เราทำการแลกออกไปทั้งหมดนะครับ ผมแลกออกไปเยอะมากนะครับจากแอปนี้นะครับรายการละ 1,000 เลยมี500ด้วยในช่วงที่มันมีการแลก500นะครับ ก็แลกตั้งแต่ วันที่17นะครับเดือน3 2020นู่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการล่าสุดดีกว่านะครับ รายการล่าสุดที่ผมทำการแลกนะครับก็คือวันที่20มกราคมนะครับ2021นะครับตอน 5 ทุ่ม 11 นาทีนะครับ1รายการนะครับ เอาปี 2021 อย่างเดียวนะ1 2 3 4 5 6 6 รายการนะครับที่ผมทำการถอนเงินค่าโทรศัพท์ไปนะครับต่อเนื่องนะครับ6วัน นะครับวันละ 1,000 บาทนะครับก็สถานะนะครับขึ้นการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมอีก2รายการเนี่ยรอดำเนินการตรวจสอบอยู่นะครับนี่แบบนี้นะครับผมมีหลักฐานการ รับเงินให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู โอเคนะครับตรงนี้นะครับเป็นข้อความนะครับที่ผมได้รับเงินจากแอปอ่านข่าวแคสซินนะครับ คุณได้เติมเงิน 1,000 บาทนะครับยอดเงินคงเหลือก็คือ 1,025 บาทจุด28 สตางค์นะครับซึ่งยอดเงินที่ผมถอนออกไปเนี่ยมันอนุมัติมา4รายการนะครับ1 2 3 4นะครับผมยอดเงินรวมนะครับอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คยอดเงินในซิมมือถือให้ดูนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นการเช็คยอดค่าโทรศัพท์ในมือถือของเรานะครับผมใช้เป็นซิม AIS นะครับยอดเงินมีอยู่ที่ 4,025 บาท.28 สตางค์นะครับที่ได้จากการถอนเงินจากแอปอ่านข่าวนั่นเองโอเคนะครับก็สำหรับแอปนี้นะครับมันก็ยังจ่ายเงินปกตินะครับเกี่ยวกับ PayPal ก็ยังจ่ายนะครับค่าโทรศัพท์ก็ยังสามารถถอนได้นะครับนี่ก็เป็นหลักฐานสำหรับการถอนเงินจากแอปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ลองหรือว่ายังไม่เคยเล่นเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ไปดาวน์โหลดฟรีกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ